มา unbox แกะกล่องน้องบลายธ์กันดีกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แพทก็มาในหน้าแบบน้องบลายธ์เลยค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องเป็นหน้าแบบนี้ ก็เพราะวันนี้มีน้องบลายธ์ค่ะ มาแล้ว import มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยนะคะว่าน้องบลายธ์ที่เพิ่ง import มาเนี่ย จะหน้าแบบนี้หรือเปล่า ไปดูกันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะไปพร้อมๆกันกับแพทเลยนะคะ และแล้วเราก็แกะออกมาแล้วนะคะ แล้วเรามาดูเลยนะคะว่า น้องข้างในเป็นยังไงบ้าง ชาดา ว้าว เปิดมาเราเจออะไรก่อนเลย เราเจอนี่เลยค่ะ เป็นมือนะคะ ไว้สำหรับเปลี่ยนมีหลายอิริยาบถเลยค่ะ ดูสิเห็นไหม มีทั้งยกนิ้ว ทั้งบอกรัก ทั้ง bye bye ทั้งกำปั้น โอ้โห แค่อย่างแรกก็ดีแล้ว ไปเลยค่ะ ว่าน้องสองคนเป็นยังไง ชาดา จ๊ะเอ๋ ชาดา จ๊ะเอ๋ วันนี้เรามีน้องมานะคะ ลงเครื่องมาแล้วสองคน เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูการ packing สิคะ เป๊ะเวอร์ เห็นไหม ลุย เอาละค่ะ และแล้วเราก็ทำคลอดน้องแล้วนะคะ โอ้โห ดูสิคะ ตัวนี้สีผมแบบสวยมากๆ จากในกล้องเนี่ยจะออกเป็นสีม่วงๆแดงๆนะคะ แต่บอกเลยว่าตัวจริงน้องเนี่ยสีสวยมาก เป็นไหมแบบอย่างดีเลยนะคะ นี่เดี๋ยวถ้าเราหวีผมเนี่ยจะเป๊ะมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องอีกคนนึง น้องคนนี้เป็นผมแสกกลางค่ะ ดูสิคะ เป็นน้องบลายธ์ผิวใส เห็นไหมคะ น้องคนนี้แต่งหน้าแบบอมชมพู แต่น้องคนนี้แต่งหน้าแบบออกใสๆ ออกโทนนูดๆอมส้มเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีตาของน้องกันนะคะ มาเอาน้องคนนี้ก่อน แต่อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งเนี่ยต้องเช็คข้อต่อ ทุกครั้งนะคะ ว่าเป๊ะไหม หมุนได้ไหม เพราะว่าถ้าไม่ดีเนี่ยเราสามารถเคลมได้นะคะกับ น้องคนแรกนะคะ สีแรกเป็นตาสีฟ้า ตาที่สองเป็นสีอะไรคะ ออกสีน้ำผึ้งฮันนี่ฮันนี่ ตาที่สามเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้เป็นสีที่หายากนะคะ ของ Blythe แท้ แต่ว่า Blythe Reject เนี่ยเขาจะมีให้ตลอด เป็นสียืนพื้นเลย ตาที่สามเป็นสีเทา โดยส่วนตัวของแพทแล้วเนี่ย แพทชอบเป็นตัว เป็นตัวที่ตาสีเทาๆนะคะ เพราะเหมือนคน แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบตาสีที่แปลกเนี่ย สามารถซื้อไอชิปเปลี่ยนได้นะคะ มา ตัวนี้สีที่มาเลยนะคะ น้องเป็นสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปเป็นสีน้ำเงินนะคะ และสีฮันนี่ อุ้ยสีนี้เข้ากับผมน้อง การแต่งหน้าของน้องเลย และสีต่อไป ว้าว สียืนพื้นเป็นสีหายากนะคะ โอเค ขอเปลี่ยนเป็นสีนี้ไว้ก่อนละกัน เพราะเป็นคนชอบสีเทานะคะ มาดูผมสิ ผมนี่ก็นุ่มมากเลยนะคะ เป็นไหมอย่างดี อุ้ยหนามาก ลองแง้มดูสิคะด้านในเนี่ย หนามาก ผมหนักมากๆเลยนะคะ ทั้งสองตัวเหมือนกันเลย นี่ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งได้นะคะ น้องบลายธ์เนี่ยเวลามาเราก็ต้องเอามาหวีผมก่อนนะคะ อย่างแรกเลย หวีผมต่อต้าการหวีผมน้องเนี่ยจะต้องค่อยๆหวีทีละช่อนะคะ แบบนี้ หรือว่าเรียกว่าสางผมก็ได้ แล้วค่อยๆค่อยๆนะคะ สางไปทีละช่อแล้วผมน้องก็จะเงางามค่ะ นี่ ถ้าเกิดว่าบลายธ์ บลายธ์ตัวไหนที่มาถึงแล้วเนี่ย แล้วผมมันเนี่ย สามารถเอาไปสระผมได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือครีมนวดนะคะ นิดนึงนะอย่าเยอะ ให้น้องแบบคลายตัว เดี๋ยวแพทจะเอาไปใส่เสื้อผ้า เอาน้องไปใส่เสื้อผ้าก่อน แล้วก็เอาน้องไปหวีผมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนเสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวมานะคะเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะ ถ้าใครอยากได้น้องน่ารักแบบนี้ก็รีบเลยนะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะที่ PATTIEPAMMIE เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวจะส่งน้องน่ารักแบบนี้ไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Patty ด้วยนะคะ งามบ๊ายบาย